ค่ะช่วงที่สองของรายการซักฟอกมหาดไทยนะคะรายการสดรายการใหม่ทางช่อง เอ็ม วี ห้า ค่ะต้องบอกนะคะว่าช่วงนี้มีงาน โอ ท็อป City ที่เมืองทองธานีตอนนี้ค่ะเมย์กับอาจารย์วิโรจน์อยากจะฟังสายจากทางบ้านนะคะใครที่ไปเดินเที่ยวงาน โอ ท็อป แล้วบ้างโทรมาเล่าให้เราฟังหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะที่หมายเลขนะคะศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่ เก้าหนึ่งสองเจ็ด แปดนะคะศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าหนึ่งสองเจ็ด แปดหรือว่า เอส เอ็ม เอส ค่ะสี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง สี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง เอ็ม เอ็ม เอส ค่ะสี่หกสี่ สองสามศูนย์หนึ่ง สี่หกสี่ สองสามศูนย์หนึ่งหรือจะแฟกซ์เข้ามาก็ได้นะคะศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าหนึ่งสองหกค่ะอาจารย์คะต้องมาคุยกันต่อเพราะว่าในช่วงตลอดเกือบสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีงานโอ
ครับ
ท็อป City ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะคะในช่วงตรุษจีนมาจนจะจบวันที่หกเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้อาจจะ Challenger น้อยหน่อย หนึ่งถึงสาม
อืม
แต่ว่าคนไปเดินกันเยอะนะคะเพราะต้องบอกว่างาน
ครับ
โอ ท็อป เนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยหรือว่าที่กรมพัฒนาชุมชนดูแลและรวมถึงกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างๆนะคะ
ครับ ก็เข้ามามีส่วนร่วมในหน้าที่ในการประสานให้การสนับสนุนครับ
มีมีค่ะ เยอะรวมถึง ธนาคารของภาครัฐเองธนาคารออมสินเนี่ยเราจะเห็นเข้าไปแบบปั้งเลย
อ่า ครับ ครับ
โดดเด่นเป็นสง่าช่วยเหลือชาวโอท็อปเนี่ยค่ะแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากที่ชาวบ้านเราเนี่ยพัฒนาฝีมือไปเยอะวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะผู้ชมทางบ้านช่วยโทรกันเข้ามาหน่อยใครที่ไปงานโอท็อปหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรมาถามอาจารย์วิโรจน์เอาละค่ะอาจารย์วิโรจน์วันก่อนเราได้คุยกันนิดนึงเรื่องโอท็อปถ้าวันนี้เราจะมาเริ่มต้นในมุมมองของนักวิชาการเริ่มต้นที่จะทำโอท็อปให้เป็นระบบมากขึ้นอาจารย์ว่าขั้นตอนแรกเราจะเริ่มตรงจุดไหนดีคะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ หน่วยงานของรัฐก่อน
ค่ะ
นะครับว่า
ค่ะ
ต้องมีขอบเขตของงานของตัวเองชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ว่าจะถ้าจะสนับสนุนให้การพัฒนา โอท็อป เป็นไปได้เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
หน้าที่ของตัวเองก็คืออะไรบ้างอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับคือหนึ่งไป locate ให้ได้ว่า
อืม
มันมีอะไรอยู่ในท้องถิ่นนะครับซึ่งสามมีศักยภาพพอที่จะถูกพัฒนานะครับในข้อที่สองสิ่งที่มันตามมาหลังจากนั้นเมื่อเรา
ค่ะ
allocate ได้ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
นี่คือสินค้าที่มีศักยภาพสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือก็ต้องเข้าไปมีข้อมูลในการเข้าไปให้การสนับสนุนนะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ
อันนี้ข้อข้อมูลอย่างเช่นว่า ถ้าชาวบ้านนะครับเขาต้องการแหล่งเงินทุนเนี่ยจะให้ไปที่ไหน
ค่ะ
นะครับต้องการความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำแพคเกจิ้ง
ค่ะ
นะครับ ต้องการ อยากรู้มีความรู้เกี่ยวกับการทำ marketing การโฆษณาอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นแนวความคิดเบื้องต้นที่ทางกระทรวงมหาดไทยในข้อที่สองเนี่ยที่ควรจะต้องมีข้อมูลให้กับทางประชาชน
ค่ะ ค่ะ อืม
ข้อที่สามเนี่ยนะครับก็คือการยกระดับสินค้าขึ้นมาเพื่อที่จะโยงเมื่อมันมีสินค้า โอท็อป เราไปเจอแล้วเอ้ยอันนี้ดีสองเราไปให้ข้อมูลเขาช่วยให้เขาพัฒนานะครับตัวสินค้าขึ้นมาในเรื่องของ Marketing Packaging ทุกอย่างให้ดี
ค่ะ
สามต้องช่วยเขาหาตลาด นะฮะอันนี้จำเป็นนะครับในแง่ของการเชื่อมโยงนะครับการใช้เครือข่ายต่างๆของกระทรวงมหาดไทยที่มีการจัดงานแบบงาน
อืม ค่ะ
โอท็อป ที่เมืองทองธานีนี้ก็คือการสร้าง network นะครับในการที่เอาสินค้ามาสู่ผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ค่ะ
อันนี้เป็นงานหนักนะครับเพราะว่า มันต้องการ outlet เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการให้สินค้าเหล่านี้เนี่ยได้รับถูกส่งออกไปก็คือถ้าทำอยู่ในท้องที่บริโภคกันอยู่ในท้องที่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีกำไรมากพอที่จะทำให้เขาลงทุนซ้ำเพื่อพัฒนาศักยภาพให้สินค้าเขาดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ในข้อที่สามนะครับก็คือการให้ความช่วยเหลือในการหาตลาดอย่างน้อยที่สุดในประเทศก็ต้องทำนะฮะและข้อที่สี่ผมขอรวมเข้าสองอย่างด้วยกันก็คือการรับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
feedback กลับมานะฮะบางครั้งเนี่ยประชาชนอาจจะมีข้อจำกัดนะครับในการทำความเข้าใจ
ค่ะ อืม
ต่อ feedback ที่มาจากผู้บริโภคนะครับที่กลับมาแล้วสินค้าเป็นยังไงควรจะมีการปรับปรุงยังไงอันนี้ผมคิดว่าทางกระทรวงมหาดไทยต้องมีความรู้นะครับที่จะรู้ว่านอกเหนือจากพื้นที่ของเอ่อโทษนะนอกจากสินค้าที่มีอยู่ในท้องที่ของตัวเองมันมีสินค้าแบบใกล้เคียงกันอื่นๆอยู่ในท้องที่อื่นหรือไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครประสบความสำเร็จใครไม่ประสบความสำเร็จแล้วนำเอาไอ้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมารวบยอดนะครับแล้วก็มานั่งคุยกับประชาชน
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะมาดูว่าไอ้คุณภาพต่างๆของตัวเองเนี่ยถ้าประเมินผลแล้ว ต่อยอดไปได้ตรงไหนแล้วก็ถ้ามีข้อบกพร่องควรจะแก้ไขปัญหาตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนที่สี่เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราได้รับสิ่งนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าณปัจจุบันเราควรจะต้องมองออกไปสู่ความต้องการของตลาดในต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยศักยภาพการผลิตเรามีแต่ว่าตลาดในประเทศของเราอาจจะมีขนาดจำกัดนะฮะแต่อย่างหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพนะฮะของการผลิตสินค้าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้ไปไกลกว่านี้ได้อีกตอบสนองต่อตลาดที่กว้างขวางกว่านี้ได้อีก
ค่ะ
ทางกระทรวงมหาดไทยก็ต้องมีความรู้โดยการประสานนะฮะว่าจะทำยังไงที่จะพัฒนาสินค้าเหล่านี้ให้มีมาตรฐานในระดับสากลและผลักสินค้าเหล่านี้เนี่ยออกสู่ตลาดต่างประเทศได้นะครับนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ความรู้อย่างน้อยที่ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยสี่ขั้นตอนนี้กระทรวงมหาดไทยต้อง
อืม
ทำให้ช่ำชองนะครับ
ช่ำชองแล้วก็จริงจังด้วย
ช่ำชองแล้วก็จริงจังนะครับการกลับไปตรวจสอบข้อมูลอยู่ตลอดเวลาการติดตามประเมินผลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยใครก็ตามที่เรียนอยู่ใน
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
Business School นะครับหรือว่าเคย
ค่ะ
เรียนพาณิชยศาสตร์หรือการบัญชีสักวิชาหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจกระบวนการนี้อย่างง่ายดาย
ค่ะ อืม
ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ผมคิดว่ากระทรวงพาณิชย์ก็มีคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะเข้าไปทำการเทรนนิ่งให้ทั้งกับเจ้าหน้าที่ในกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลโครงการนี้รวมไปถึงประชาชนด้วยเราสามารถประสานทำการพัฒนาสี่ขั้นตอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้สินค้า โอท็อป เนี่ยมันขยายตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อาจารย์คะแต่ว่าการประสานสี่ขั้นตอนที่อาจารย์ว่าเนี่ยพอเอาเข้าจริงๆแล้วเวลากระทรวงมหาดไทยมอบนโยบายไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการเนี่ยมันกลับไม่เป็นไปตามนโยบายเสมอไปเพราะบางครั้งในส่วนของแต่ละส่วนเนี่ยเหมือนทำกันไม่เต็มที่
ครับ อ่า ครับ
มันเหมือน ไม่เชื่อมต่อกันอย่างชัดเจนอย่างดีค่ะอย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหาระหว่างหน่วยงานแต่ละหน่วยงานยังไงคะอาจารย์ที่จะให้รู้สึกว่าอยากจะใส่ใจประชาชนหรือว่าเขาเรียกว่าตั้งใจทำกันจริงๆ
อย่างดีครับ ครับบางครั้งเนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องว่า ความเอาจริงเอาจังในเรื่องนโยบายของแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อ่ะถ้าพูดถึงระบบนะ ถ้าพูดถึงระบบที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันค่ะ
ครับ ครับหนึ่งก็คือถ้าถ้าตัว เขาเรียกว่าแม่งานต่างๆที่มีอยู่เนี่ยนโยบายที่ตัวเองได้รองรับลงไปเนี่ยมันไม่เท่ากันอันนี้มีปัญหาอย่างเช่นว่ากระทรวงมหาดไทยบอกไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับควรจะต้องเข้าไปให้ความสำคัญอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่กระทรวงพาณิชย์รู้สึกว่าเฉยๆเพราะว่ามีเรื่องอื่นที่จะต้องทำมากกว่าอย่างเช่นในกรณีของการลดราคาสินค้าควบคุมการ
ค่ะ อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกว่างานชิ้นนี้มันถูกละเลยไปเพราะว่าเขาจะต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นหรือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแค่ทำหน้าที่ในการตรวจโรงงานให้ใบอนุญาตที่มีอยู่แล้วก็ลำบากจะเข้าไปให้ความให้การความรู้ให้สนับสนุนแก่ประชาชนในท้องถิ่นเรื่องเกี่ยวกับการ
ค่ะ
เริ่มใช้เทคโนโลยีนะครับในการผลิตให้มีคุณภาพดีขึ้นเนี่ยนะครับบางครั้งเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้มาก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าเรามีประสานมีปัญหาในเรื่องของการประสานต่างๆของหน่วยงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขอแนะนำให้ยกขึ้นมาเป็น กรมหรืออาจจะเป็นกระทรวงหนึ่งเลยก็ได้นะครับที่ทำหน้าที่ในการประสานเรื่องนี้โดยเฉพาะโดยวางตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ให้อยู่ภายใต้
อืม ค่ะ
กรอบเดียวกันนะครับอย่างเช่นในตะวันตกเนี่ยนะครับเขาก็จะ
อืมค่ะ
มีกระทรวงใหม่ๆเนี่ยแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากซึ่งเขาเรียกว่ากระทรวง
ค่ะ
นวัตกรรม
ค่ะ
นะครับซึ่งทำหน้าที่ในการส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมก็คือเกิดสินค้าโดยเขาจะทำหน้าที่ในการเนี่ยฮะสี่ขั้นตอนที่ผมบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในทุกๆเรื่องนะครับ
ค่ะ
<coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการประสานก็สร้างโครงสร้างใหม่ขึ้นมาโดยที่
ค่ะ
รับคนเข้ามาทำงานในเรื่องพวกนี้ให้ครบวงจร
อืม อืมเหมือนกับอาจารย์บอกว่าถ้าสมมติเราจะแบ่งหน้าที่กันเนี่ยก็แบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนไปเลยเพราะตอนนี้เหมือนกับสมมติกระทรวงพาณิชย์เรามีงานอย่างหนึ่งที่เราต้องทำของกระทรวงพาณิชย์อยู่เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบถูกไหมคะถ้าเราจะมาแชร์โอท็อปเนี่ยบางทีเราอาจจะแชร์ไปไม่ได้ในความเป็นจริงอาจจะมีงานทำอยู่อันนี้พูดในมุมที่ดีนะคะมุมบวกแต่ถ้าสมมติมาตั้งเป็นกระทรวงนวัตกรรมที่อาจารย์บอกว่ามาใหม่เลยเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ไปเลยใครรับผิดชอบอะไรมันชัดเจนไปเลยภายใต้
ครับ ครับ มันจะเป็นหน้าที่ไปเลยต้องทำหมด ใช่ครับ
ภายใต้สมมติกระทรวงโอท็อป
ใช่ครับ
หรือว่ากรมโอท็อปอะไรเงี้ยเป็นใช่ไหมคะ
เพราะเพราะทุกคนที่ลงพื้นที่ไปทำงานต้องส่งกลับข้อมูลกลับเข้ามาในที่เดียวแล้วก็มีผู้บริหารชุดเดียวหรือบอร์ดเดียวนะครับทำหน้าที่ในการคุ้มครองดูแล
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าไม่อยากทำเป็นกระทรวงเพราะมันอาจจะผูกพันกับตัวงบประมาณอะไรมากเกินไป
มันอ่า มันเป็นภาพใหญ่ไป
บ้านเราเราก็เริ่มมีพวก
ค่ะ
ที ซี ดี ซี ก็เริ่มมีแล้วนะครับซึ่งเป็นองค์กรมหาชนเนี่ยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐซึ่งทำหน้าที่ในการส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องการพัฒนาองค์ความรู้ในแง่ของผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะเราก็อาจจะตั้งองค์การมหาชนแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับเพื่อความคล่องตัวนะฮะและที่สำคัญที่สุดเราสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
บีบให้เขาสำเร็จผลนะครับได้มีประสิทธิภาพอาจจะมากกว่า
ค่ะ
หน่วยงานราชการซะด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวิธีการมีเยอะแยะนะฮะแต่เรื่องบูรณาการในองค์ความรู้ทั้งหมดเข้าสู่ด้วยกันให้งานมันเป็นไปในเป็นเนื้อเดียวกันเป็นกระบวนเดียวกันและมีขั้นตอนชัดเจนเนี่ยนะฮะจะทำให้การพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
โอท็อป ซึ่งมันหยุดชะงักไปในรอบ
ค่ะ
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเข้าสู่
อ่าค่ะ
track แล้วก็พัฒนาต่อไปได้อีกเรื่อยๆ
อืมค่ะอาจารย์ก็ถือว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาถ้าเราจะมีการบูรณาการในรูปแบบอื่นขึ้นมานะคะหรือว่าในการดูแล
ครับ ใช่ครับ
ในช่วงหน้าค่ะอาจารย์จะขอมาคุยกันเรื่องของโมเดลเพราะว่าต้องบอกเลยค่ะว่า
ครับ
โอท็อป เนี่ยเราได้โมเดลมาจากญี่ปุ่น
อ่าครับ
เรามาเปรียบเทียบกันสิว่าทำไมญี่ปุ่นเขาถึงประสบผลสำเร็จ
อ่าได้ครับ
ทำไมในไทยถึงอาจจะแบบต่อแตะต่อแตะบ้างหรืออาจจะพีคในบางช่วงแต่สุดท้ายก็ลงมาแล้วจะขยับขึ้นไปใหม่ได้ยังไงพักสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ครับผม ครับ